BK Acne Loose Powder แป้งฝุ่น บี เค ตัวนี้จะบอกว่า เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่เนื้อเนียนละเอียดมากๆ บางเบาไม่อุดตันผิว แต่สิ่งที่พิเศษกว่าแป้งทั่วๆไปในท้องตลาดก็คือ แป้งตัวนี้โดดเด่นเรื่องลดสิว เซตผิวเซตรองพื้น และช่วยควบคุมความมัน ด้วยนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่น ที่ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนัง อีกทั้งแป้งฝุ่น บี เค นี้เขาไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ และไม่มีสารกันเสียกลุ่มพาราเบน ทำให้ใช้ได้แม้ผิวบอบบางแพ้ง่ายเหมาะกับทุกสภาพผิว แพคเกจิ้งภายนอกดูเรียบหรูใช้โทนสีเทาทำให้ดูสบายตา มีกระจกแถมให้ที่ฝาทำให้สามารถพกพา เติมหน้าระหว่างวันเพื่อซับมันได้ แป้งฝุ่น บี เค นี้เขามีพัฟแถมให้ด้วยนะ คุ้มมากๆ เพราะพัฟที่แถมมาให้นั้น คือดีมากกกนุ่มฟูแป้งติดพัฟกำลังดี ตบๆแล้วก็ไม่บาดหน้านุ่มละมุนชอบมากค่ะ เพราะบางทีเราเป็นสิวอักเสบอักเสบผิวระคายเคืองๆ บางทีเจอแปรงหรือพัฟแข็งๆก็ยิ่งทำให้สิวเห่อ คันๆหน้าเหมือนกัน แต่พอได้ใช้พัฟของแป้งฝุ่น บี เค นี้ บอกได้เลยว่าชีวิตแฮปปี้ขึ้นเยอะมากๆค่ะ